มดลูกกะหยูกยา
ตอน ซีสต์กับเนื้องอกต่างกันยังไงนะ
สวัสดีครับอาจารย์
เอ้ยสวัสดีครับวรเดชมาซื้อกาแฟเหรอ
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับผม
พี่กำลังอ่าน paper อยู่อะแล้วก็เออพอดีเลย
อืม
มันมีคนไข้มาถามพี่ว่าซีสต์กับเนื้องอกต่างกันยังไง เออวรเดชเคยเจอคนไข้มาถามแบบนี้หรือเปล่า
เจอครับอาจารย์
เหรอหรืออยู่อธิบายคนไข้ยังไงอะลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
คือผมก็อธิบายว่า ซิสเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกง่ายๆว่าถุงน้ำครับผมก็คือมีลักษณะเป็นผนังล้อมรอบส่วนที่เป็นของเหลวอยู่ภายในนะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็อาจจะจะพูดถึงลูกโป่งใส่น้ำนะครับอันนี้คือลักษณะของซิสหรือถุงน้ำซึ่งพยาธิสภาพของซิสเนี่ยส่วนใหญ่เราจะ พบที่รังไข่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ คนทั่วไปอาจจะรู้จักก็คือพวกช็อกโกแลตซิสครับผมหรือว่าอีกอันนึงก็คือพวก dermoid cyst หรือบางทีอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นมะเร็งเนี่ยได้เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะเป็นถุงน้ำได้เช่นเดียวกันในมะเร็งรังไข่นะครับส่วนถ้าเราพูดถึงในส่วนของเนื้องอกมดลูกเนี่ยครับผม ลักษณะเนื้อของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อตันๆครับแล้วพยาธิสภาพของเนื้องอกส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นที่มดลูก ที่เรารู้จักกันเลยก็คือที่เจอบ่อยๆเช่นเนื้องอกมดลูกครับผมแต่ในส่วนของรังไข่ก็สามารถเจอ ในพยาธิสภาพที่เป็นเนื้องอกได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เจอไม่บ่อยเท่าส่วนที่เป็นมดลูกครับผม
อาจารย์จะขอขยายความที่อาจารย์วรเดชได้พูดไปนะคะ เมื่อไหร่ที่มีการอ้างถึงซีสต์หรือเนื้องอกแบบไม่เฉพาะเจาะจง จะยังไม่ใช่การวินิจฉัยค่ะ เป็นเพียงการบอกสิ่งที่คุณหมอตรวจพบเท่านั้นค่ะ ดังนั้นการวินิจฉัยจึงจำเป็นที่จะต้องบอกชื่อเฉพาะของซีสต์หรือเนื้องอก ร่วมกับตำแหน่งอวัยวะที่ตรวจพบนะคะ เช่น ช็อกโกแลตซิสต์ที่รังไข่ หรือ dermoid cyst ที่รังไข่เป็นต้นค่ะ ดังนั้นการบอกชื่อโรคแบบเฉพาะเจาะจง จะช่วยคุณหมอสองประการค่ะ ประการที่หนึ่งคือคุณหมอสามารถวางแผนการรักษาได้อย่างถูกต้อง และประการที่สองคุณหมอจะสามารถทำนายความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งของซีสต์หรือเนื้องอกนั้นด้วยค่ะ อธิบายแบบนี้ดีมากเลยวรเดช
อืม
คนไข้จะได้หายสงสัย พี่จะได้เอาไปอธิบายให้คนหลายๆคนเขาเข้าใจมากขึ้น บทสรุปสำหรับวันนี้นะคะ ซีสต์หรือเนื้องอกส่วนใหญ่ไม่ใช่มะเร็งค่ะ การตรวจพบซีสต์หรือเนื้องอกจึงยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายว่าเป็นเนื้องอกที่ร้ายแรงหรือหรือว่าเป็นมะเร็งนะคะ ดังนั้นคุณหมอจำเป็นต้องส่งชิ้นเนื้อเพื่อตรวจยืนยันทางพยาธิวิทยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หวังว่าข้อมูลที่ได้ในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้หญิงที่ตรวจพบซีสต์หรือเนื้องอกคลายความกังวลลงได้นะคะ ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ความรู้ให้กับคนที่เรารักนะคะ การกดติดตามจะทำให้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่มีประเด็นความรู้ที่น่าสนใจอีกค่ะ